แต่หัวเย็นมากนะเว้ย
ความสะอาดแห่งอนาคตถ้าเป็นวิตามินซีนะจะมีความติดเหลือง
อันนี้ไม่มีค่ะ
อันนี้ไม่มีเหลืองเลยเพราะว่าเป็นน้ำ
ใช่อุ้ย เต้นอยู่ในผับอีกแล้ว
วันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ยังไง อ๋อหยิบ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 
มาเลย
นี
ฮึบฮึบฮึบ
่
Only at Sephora Only at Sephora
ไม่ได้สปอนด้วยแต่เขาจะไปงาน
มันคือเขาทำงาน Open House เพื่อที่จะแบบให้เราแบบไปดูซิว่ามีอะไรใหม่ในช่วงสปริงก็วันนี้ก็เลยจะมาเปิดถุงอวดไปเลย
เออ คือของบางอย่างอ่ะ มันยังไม่ launch ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นของบางอย่างยังไม่
โอเค
launch นะคะ บางทียังไม่ได้มีใน Sephora เออ
แต่วันนี้เราจะให้ทุกคนเตรียมแคป
เตรียม cap เพราะว่าเป็นของใหม่ที่น่าสนใจ
ของเยอะมา
เออ เก็บข้อมูลไม่หวาดไม่ไหว พอแล้ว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 
ก
พอแล้ว เหนื่อย
กลับมา
เออกลับมาค่ะ
ไปเริ่มอวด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 
เอออันนี้ฉันก็หน้าเปลือยเปล่าหมดเลย คือฉันแต่งมาแค่ตากับคิ้ว เดี๋ยวมา test ให้ดูพร้อมกัน
หยด เนื้อโชว์เริ่มต้นที่หมวดบำรุงผิวก่อน
Biossance จะ
เบลซองประเทศอะไรคะ
เรียกถูกปะ
ไม่เป็นไรประมาณนี้แคปเอา
ไม่รู้ไม่รู้ cap เอาอ่ะ
เป็นเซรั่มน้ำมันเหรอ
คุณเห็นอันนี้ใช่ไหม ต้องเขย่า เขาบอกว่าก่อนใช้ต้องเขย่า นี่
Biossance
แล้วนางก็จะแบบรวมน้ำมันกับน้ำของ เขาไว้ด้วยกันเขาคือเป็นเซรั่ม
Make in US
firming and lifting คือเขาบอกว่าใช้แล้วอ่ะต้องนวดหน้าไปด้วย แล้วก็ชีเป็น hyaluronic acid เธอปกติ hyaluronic อ่ะเราจะเห็นเป็นน้ำใสๆใช่ปะ
โอ้ไม่เคยเจอรูปแบบน้ำมันอะ
เฮ้ย นวัตกรรมใหม่ว่ะ
เป็นวีแกนด้วยค่ะแล้วก็ไม่ทดลองในน้องกระต่ายนะคะ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวลงให้ดูที่หน้าเลย อ่ะบีบขึ้นมาเป็นอย่างนี้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอู
จื บเนี่ย เป็น oil คือฉันไปลองในงานแล้ว
้ โอ้ว่ะ
มันชุ่มชื้นมากตอนที่ลองหลังมือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชุ่มมาก คนผิวแห้งอย่างเราก็คือ love ไง เพราะปกติอะอะไรที่มัน firming อะมันจะไม่ได้แบบชุ่มเท่าไหร่ แต่อันนี้คือแบบชีชุ่มชื้น คือตอนที่ฉันไปลอง เขาบอกว่าวิธีก็คือให้ทำอย่างนี้ให้เนี่ย
นี่เนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลย
คือเป๊ะเฮ้ยเลยเหรอ
เลยไม่เวอร์อยู่แล้วพี่เวอร์
เออ เธอแต่ฉันจะบอกว่าเขาเป็นน้ำมันใช่ป่ะแต่ซึมเร็วมากเธอจับดิ
ซึมยังซึมยัง
ซึมแล้ว มันรู้สึกอ๋อซึมหมายถึงว่าต้องซึม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่รักว่าต่อ
ซึมอย่างเงี้ยซึมอ๋อโอเคโอเค มันไม่เหนอะหนะเลย ไม่ได้เป็น oil ที่ฉันรู้สึกว่ารำคาญหรืออะไรเลยคือมันซึมหายไปเลย
เออ แต่ทำให้หน้าดูฉ่ำขึ้นเลยเออดีดีดีสวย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 อ่ะหลายชิ้นอ่ะชิ้นที่สองเร็ว
love อันเนี้ย
cap capture cap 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 เป็น
cap
brightening firming อ่ะ firming เหมือนกันเหรอแม่
เป็น firming แต่ว่าตัวเนี้ยเป็น firming with C เมื่อกี้เป็น
อ๋อ
firming แบบไฮยา แต่อันนี้เป็น firming with C ใช่ปะ
อ่ะสมมติถ้าอ่านตามขวดให้เลยนะ12ชั่วโมงทำวิตา
เออ release วิตามินซี
คือเป็นวิตามินซีที่อยู่ได้
ใช่มันเขาจะบอกว่าเขาจะค่อยๆปล่อยแบบวิตซีอ่ะการทำงานของวิตซีอ่ะ
แรงมากคือเธอทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าวิตามินซี
อืม
มันจะตุเย่เมื่อโดนแสงเขาถึงได้ใช้วีซีคู่กับกันแดด
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ฉันก็เลยอ่านแล้วฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้นวัตกรรมใหม่นะ
พอแล้ว เธอแล้วฉันลองเนื้อแล้วมันบางเบา
อันนี้ใหม่ใหม่ใหม่อุ้ย
เนื้อเบามาก
เออไม่ใช้ได้ดิ
คือเธอมันเป็นน้ำๆเลยอ่ะ
เธอมันเป็นน้ำหายไปแล้ว
ใช่แล้วก็ทาเลย
ถ้าเป็นวิตามินซีนะ จะมีความติดเหลือง
อันนี้ไม่มีค่ะ
อันนี้ไม่มีเหลืองเลยเพราะว่าเป็นน้ำสมมติถ้าใช้คู่กับวิตามินเอระวังนะคะ
ใช่
ไปข้าม
ไป คือต้องบอกก่อนว่า Sephora ไม่ได้ให้ทุกอย่างแต่ว่าฉันได้มาจากตอนไปงาน Pixi แต่เขาก็ไปเปิดตัวที่
ซึ่ง
Sephora เหมือนกัน
แต่คือแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ only at Sephora เท่านั้นนะคะ
At Sephora อันนี้เป็น Hydrating Foundation คือเหมือนเป็น tint อะเขาบอกว่าเป็น tint
ไหนเปิดโบ๊ะโบ๊ะนี่แน่
โบะหมุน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 แล้วก
แล้วก็
็
ปึ๊บนี่แน่
ปาปื๊ บาม
นี่แน่เฮ้ย
เธอแล้วก็นี่ได้เลย
โซ เจ๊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 เหรอโซโซเหรอ
แล้วชีมีสีเยอะมากเธอสีเข้มก็มี
มีทุกเฉดผิว
ทุกเฉดผิวแล้วเธอดูดิฉันจะบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าไม่ชอบลงรองพื้นแต่อยากให้ผิวมันดูดีขึ้นนิดนึงอ่ะอันนี้คือแบบได้เลย
ไม่ได้ทา ได้ นี่แหละ
แบบสามารถแต่งหน้าบนรถได้ฉันพูดอย่างเงี้ยแต่ทีซิขับรถ
โอ้ยหน้าก็ไม่ได้แต่งคนก็ขับกวน มาปุ๊บเอามาตบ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 ได้
ได้เธอแต่ดูสองข้างมันเบลอรูขุมขนนิดนึง
น่ น่
แล้วมันก็ glow ขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
จริงๆคือถ้า everyday อ่ะใช้แค่นี้แล้วเธอก็แบบอาจจะปิดสิวด้วยคอนซีลเลอร์นิดนึงก็ได้
ฉันนึกถึง feel ไว้นี่เลยนะ แบบความใต้ตาสมมติก็ยังแบบ
ใช่ใช่เข้าได้เข้าได้เดี๋ยวลองให้ดูเพราะว่าอันนี้คือหน้าสดเวอร์
ใช่ใช่เพราะว่าตรง คนที่ใต้ตาไม่ได้มีปัญหามากอ่ะก็คือเวลาใช้บางทีเราแค่ย้ำรองพื้นเข้าไปอีกรอบนึงก็สวยแล้วนะ
เนี่ย ดูดิความข้อดีคือถ้าใครเป็นคนแพ้ง่ายอยากใช้ของวีกงวีแกนจากธรรมชาติอะไรเงี้ยก็ต้อง Pixi
Make in US only at Sephora อ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าลงผิวอย่างนี้ได้ชีบอกว่า you สามารถเติมระหว่างวันได้สมมุติว่าเธอแต่งหน้าไปแล้วอะระหว่างวันหน้ามันแบบมันแห้งหรือว่ามัน drop ไปอยากเติมอะก็คือเติมพับรองพื้น
ก็ปาดเหรอ
ได้อีกไป ต่อค่ะ
ต่อไปก็คือ Sephora ตัวนี้คำเคลมก็คือ Long Wear 12 ชั่วโมง Hydration นะ
Finish จะเป็น Soft Radiant Skin Tint
เบาๆอ่ะ
เบาๆ
เบาๆอ่ะ
ลองสีเฮ้ย
หุย
เหลวเป็นน้ำ
เดี๋ยวมัน
อ่ะโชว์
จำชื่ออยู่นะว่าตินเดอะจินเดอะเอยอ่ะเบาๆเฮ้ยเธอชื่อ
อ่ะ
Breathable Coverage
Breathable ด้วย หายใจได้เหรอ
Offering and Soft Radiant ก็คือเบาแหละเอาจริงๆมัน
อ่ะลองนะ เธอฉันรู้สึกว่าเขามีความ glow glow นิดนึงอ่ะ
ฉันว่ามันนิดเดียวแล้วมันคุมผิวสวยอ่ะเฮ้ยมันสวยจริงนิดนึง
เนี่ยดูบนหน้า มัน glow ขึ้นอ่ะ
นิดนึงนิดนึงเฮ้ยนี่คือเบอร์เธอเลยไม่ได้ของขาวขาวไปปะ
ได้ปะ ว่าด้วยความที่เนื้อมันเบาอะพอเราใช้สีที่มันขาวกว่าผิวอะมันเลยไม่ได้ทำให้มันดูเทา
แฟร์ มันต้อง ตะโกนใช่
ใช่แต่ถ้าแบบอันไหนเนื้อตึ๊บมากอะเราผสมกับสีเรามันจะเทาอันนี้ฉันลองขอลองสีเข้มตรงกรอบหน้า
มันจะตะโกน เข้มเลยที่ได้มาจริงๆอ่ะการซื้อเข้มหนึ่งอ่อนหนึ่งไม่ผิดนะคือผสมได้อยู่ดี
กรอบหน้า ถูกต้องถูกต้อง
วันไหนคือเข้มเกินไปก็คืออยู่ข้างๆขาวไปก็คืออยู่ตรงนี้
ห รือสามารถลงแบบเป็น contour อย่างนี้ก็ได้เลยเบามากความรู้สึกเหมือนแบบเป็นน้ำที่เอามาแตะผิวจริงมันหายใจได้จริงว่ะมันสบายผิวมากเลยอันเนี้ย
ผสมกัน breathable แบบได้หายใจ Only at Sephora เหมือนเดิมยี่ห้อ Kosas สีนี้คือสี
อีกแล้ว Kosas
Magic มันเหมาะสำหรับ Pink for very light คือเป็นผิวขาวอะ
อ่านก่อน ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นที่เป็นตัวดังของเขาคือคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยเขาเป็น corrector เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีสีแบบหลายๆสีนิดนึงมันจะไม่ได้เป็นแบบสีตรงผิวเหมือนคอนซีลเลอร์
ใช่ว่าถ้าเฉดที่จะเป็นกบใต้ตาของฉันมันต้องเป็นอีกเบอร์หนึ่งอ่ะอันนี้คือน้องชมพู
แต่ฉันอาจจะลองว่าแบบเฮ้ยเอาไปทำ Highlight ได้หรือเปล่า
บางๆ
มันน่าจะเหมาะกับคนขาวเพราะว่า
ใช่
สำหรับฉันก็คือ bright เข้ามาเลย
ใช่มาก
ใครจะเอาไปทำ Highlight ก็คือได้คือเขามีหลายสีสวยแล้วเนื้อดีชุ่มชื้น
ท่านเห็นคนเริ่มรีวิวฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ยมาแล้วฉันอยากได้แล้วอีกเบอร์หนึ่งอ่ะ
เนี่ยก็เอาไปทำ Highlight แทนก็ได้อ่ะเนี่ยๆแล้วก็เขาบอกว่า
เบาๆจอย
pigment เขาจะหนืดแล้วก็แน่นกว่าคอนซีลเลอร์คือคอนซีลเลอร์มันจะน้ำลื่นๆแต่อันนี้คือแบบ pigment มันจะแน่น
อ๋อเพราะว่าต้องการให้มันเป็นตัว base
ปกปิดใช่ใช่ใช่ไปลอง
ไปลองต่อไป Only at Sephora เหมือนเดิม
ก็คือแบรนด์เดิมของ
เราไล่มาแล้วเพราะว่าใต้ตาแล้วเราจะตบด้วยแป้ง
คือเขาออกมาคู่กันแหละอันเนี้ยเขาก็เป็นแป้งฟิลเตอร์เป็นแป้งนี้
มาก
เป็นสีที่คุณบีรักอะ ที่จำไม่ผิดมันจะมีสีเหลืองด้วย แล้วก็จะมีสีส้มด้วยอีกอันนึงคือเขาบอกว่าอันนี้เหมาะคนผิวขาวใช่ปะ
แต่ฉันเอามานี่เอาไปแก้มได้
แต่ผิวเหลืองเหมาะกับคนผิวแบบกลางๆก็สีส้มก็เหมาะกับผิวเข้ม
เป็นแป้งเซ็ตทั้งหน้าปะ
ใช่ใช่ใช่
Bake Setting and Smoothing Powder แม่
นวลปะ
มาจากฟ้านางฟ้าตกลงมาจากสวรรค์เลยอ่ะโอ้ยอีดอกเขาหันมาอีกทีเอ้าป๊อปเธอกลายเป็นสาว cool tone แล้ว
ใครอยากให้แต่งหน้า cool tone รูขุมขนมันหายแล้วมันมีความแบบผิวมันกริบขึ้นแล้วก็ผิวดูนุ่มๆเหมือนเมฆจริง
เฮ้ยนี่
แล้วพกได้คือไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นจะร่วงคืออันนี้
ไม่ร่วงนี่คอยังไม่หลุดเลยนี่ดิ
ใครชอบผิวนวลนวลนวลเหมือนใส่ฟิลเตอร์น้องคนใหม่ดีว่ะดีว่ะ
เธอวีแกนเหมือนกันจ้า
เป็นวีแกน
เลิศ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 
Kosas นะเลิศ
ดูหน้าแก้ม
พอยัง
แคป <laughs> และตระกูลลิปทั้งหลาย Fenty Beauty อย่างรวดเร็ว Make Up Forever Makeup by Mario
Krave Beauty and Pixi มันเยอะมาก
แต่ว่ามันน่าสนใจทุกอันคนนี้ Fenty Beauty ตลับมันน่ารักมากแล้วดูสี
ป๊าบสวย
แล้วดูหลังมือเลยอุ้ย อุ้ยหอมมาก
เออว่ะ
อุ้ยหอมมากเฮ้ยอยากมาทาแบบอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องหอมได้ปะเธอดูหลังมือนะเห็นปะ
สีอะไร
เขามี shimmer ด้วยเจ้
เหมือนคอนี้ของ Fenty อ่ะมันจะมี shimmer อยู่ในทุกสีอ่ะ
อู้ตายแล้ว
แม่
มาจริงอ่ะ
ต้องทาที่ปากปะแต่ทาสิสักหน่อยสิเฮ้ยเธอเป็น Highlight ปากได้เลยอ่ะดูดิเอาพอดีแค่กระจับปากก็พอเฮ้ยเหมือนกระจับมันขึ้นเลยอ่ะ
จะดูตรงกลางนี่นะโซ
เธอไปปาร์ตี้คือจึ้งนะ
เด่นอยู่คนเด่นอยู่คนเดียวเด่นอยู่คนเดียวเปิดแฟลชใส่หน้าตัวเองโอ้โห
ไปมาริโอมาริโอ
มาริโอเป็น gloss
เป็น gloss ของมาริโอ
จะเป็นสีบางๆ น่าจะแบบความแบบปากฟู Super Shine Lip Gloss
คือ feel เป็น gloss แล้วก็ให้ปากชุ่มชื้นอะก็เป็นอย่างนี้ก็เป็น gloss น่ารักน่ารักของมาริโอเอ้ยอันนี้ไม่กลิ่นหอมเหมือนกัน
คนอันนี้หวานหวาน
เออหอมหวานหวาน
อันนี้มันจะมีบุยบุยอาจจะไม่ถูกแต่ชอบน้ำหอมกินเนี่ย
แต่อันเนี้ยข้อดีคือ gloss เขาไม่ไหลเว้ยมันมีความหนืด
อ่า
gloss บางอันอ่ะมันจะเออย้อยเกินเซ็ตตัวแล้วอยู่เลย
ย้อย อ่ะสวย
เออไม่ต้องกลัวว่าแบบ
ได้ นะ
ที่จะไหลลงมาที่คางอะไรเงี้ย
แล้วก็ ไม่ทำให้ลิปสีเปลี่ยนมาก
อืม
อ่ะไปข้ามไปน้อง
อันนี้ค่ะ Make Up Forever เป็น collection Super Boost คอนเซปต์เขาคือการที่แบบทาลิปแท่งเดียวแล้วจบเลยนี่นึกออกปะเฮ้ย
ของเมื่อกี้Fenty สีหายไปแล้วแต่เธอดู shimmer ดิ shimmer ยังอยู่
อันนี้ของ Fenty นะ
เต้นเปิดเต้นลองทำใหม่ไม่ได้เลยอ่ะต่อต่อ
เอาใหม่ คือ
ว้ายวิชอบอ่ะ
คือเขาบอกว่าเขาบำรุงริมฝีปาก ให้ชุ่มชื้นยาวนาน แล้วก็มีสีด้วยสีชัดด้วยบิวได้ แล้วก็เป็น gloss ในตัวคือเธออะทาตัวเดียวจบ ไม่ต้องมาแบบหลายขั้นตอน
อย่างนี้ฉันได้ gloss มาเฉยๆให้ดู
เออ
gloss
ให้ดู gloss
ว้ายไม่ละ shimmer
เฮ้ยแต่นี้สีสวยว่ะ
เฮ้ยนี่สีสวยนี่สวยอันนี้08ใช่ไหม
สีสวยว่ะ เออ08สีสวยว่ะ
อุ้ยเธอ shimmer เห็นเธอเห็น shimmer ไหมอุ้ยเธออันนี้ gloss ระเบิดลงมาก อันนี้ก็ไม่ย้อย
ไม่ย้อย
อุ้ยนี่น่าทาปากระเบิดอีกแล้วมาอีกแล้วมามามาเขาเหมือนรู้เลยว่าอะไรเหมาะกับฉันอะไรเหมาะกับเธอ แล้วทำไมฉันได้แต่ shimmer
อะไร
ของใครเย็นอ่ะ ของฉันอ่ะเย็นปะ
ไม่ ใช่อันนี้
เออใช่ไหมปากเย็นเออใช่ Fenty ไม่เย็นเย็นนี่เย็นฉันแบบมาแล้ว
ก็อันนี้เขาบอกว่ามันพัมปากให้เหมือนปากไปแบบ
ปากจือ
จือเออ
เธออันนี้น่าสนใจคืออะไรรู้ปะนางมีความแบบว่า เอ้ย ถ้าเธอแบบเบื่อสีนี้ เนี่ย เก็บอันนี้ไว้อะแล้วหัว
อ๋อเธอเปลี่ยนได้เหรอ
ใช่ แล้วอันนี้คือสามารถใช้ซ้ำได้เพราะว่านางเป็นหัวเหล็ก มันล้างทำความสะอาด แล้วเธอก็แค่ซื้ออันนี้ใหม่
อ๋อชีแบบว่ารักโลก refill เหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะเทให้ดูหลังมือว่า สีเขาไม่ได้ตะโกน เขาเป็นสีที่บิวได้ คุณใช้เบาๆ เอาเป็น feel gloss หรือเป็น feel tint ก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากบิวให้มันตะโกนคุณแค่แบบทาให้มันมากขึ้นแค่นั้น
อันก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวเป็น lip gloss ใช่ไหมแต่อันนี้เป็น lip oil
อ๋อ ออกตัวแล้วเป็น lip oil เออใช่ใช่
lip oil
lip oil
เออถ้าใครชอบ
นางก็ยิ่งแบบความฉ่ำได้นี่ฉ่ำฉ่ำแบบพอดีพอดีไม่ตะโกน
ฉ่ำเธอดูดิ เออแต่ฉันชอบหัวเหล็กมันนะฉันว่ามันทาง่ายว่ะ
ใช่ อุ้ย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 สีนี้น่ารักจริงดูดิ เห็นเนื้อสีปะเห็นความต่างของสีปะ
เออ
เอ้ยสีน่ารักนะสีน่ารักนะ
เฮ้ยมันเป็น lip oil ที่ทำให้ร่องปากมัน
เต็ม
เต็ม
เอ้ยทาข้างบนให้มันจืดๆได้ อุ้ยน่ารักน่ารักสีนี้น่ารักเอาสวยสวยสวยอยู่อยู่
อันนี้ของ Pixi อีกแล้ว เป็น lip liner ที่เป็นปากกาเมจิก
เหมือนปากกา Highlight ที่แบบตรวจการบ้านหรือเช็คหวย
เออ
แล้วเขาลบไม่ออก
เนี่ยที่จะค่อยๆเข้มขึ้นเธอดู
เออมาแล้วมาแล้ว
ฉันว่ามันเหมาะสำหรับใครที่เป็นคนปากคล้ำอะแล้วอยากกลบสีปากอยากให้สีมันใกล้ๆกัน
เฮ้ยมาแล้วสุดๆสุด
คืออันเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวก lip liner ทั่วไปที่มันจะมีความแบบเนื้อหนักๆอะ
ๆเออเออเออแล้วน่าจะมีความเป็นเนื้อครีม
แล้ว เออแล้วมันโป๊ะบางทีอะแต่อันนี้คือแบบเหมือนเป็น tint อะไม่หลุดเลย ถ้ารอแห้งคือไม่หลุดเลย
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ อีกอันหนึงแบบไวๆ อันนี้เป็น lip gloss ที่เปลี่ยนสีตามค่า pH อันนี้เนื้อสีใสใช่ปะนี่ใสๆ ตื้ออ๋อฉันแอบใช้มาแล้วไงมันเลยมีความชมพู
เป็นเนื้อใส
จากตอนแรกที่มันใสๆใช่ปะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วมีความเงาเงาอยู่ไป
อ่ะตายอันนี้คือ Fenty Beauty เป็นปัดแก้มอันใหม่ ปัดแก้มอันใหม่นะคะ สีเบอร์ 08 อุ้ยเต้นอยู่ในผับอีกแล้ว
ตกใจผมค่ะ
คุณบีเหรอ
โซะฉันว่าถึงฉันจะชอบชมพูแค่ไหนฉันจะต้องใจเย็นๆก่อนเบาๆใจเย็นสวยเด้อสวยเด้อ
เอ้ยเธอมันมี Highlight ด้วย
ใช่
มันเลยทำให้ผิวมันดู glow
สุด
เคาะเคาะนะ
เป็นเรื่องเลย
เคาะนะแล้วก็หลังก่อน
เยอะๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะ เพราะว่าสีเขาติดโทนสวยแบบอย่าใจเยอะอย่าแรงอย่าแรงมันอธิบายสีไม่ถูกมัน
จริงๆมันมีหลายสีแหละ
ชมพูอมม่วง
ชมพูอมม่วงที่มีประกายทองน้อยๆ
ไม่ทอง
ไม่ทองว่ะประกายเงินว่ะ
มันเป็นประกายเงินที่ติดฟ้าฟ้า
ใครเป็น cool tone ไปตามจบ
เมื่อกี้แอบลง
เดี๋ยวแก้มจะสู้คุณบรีสไม่ได้ มันต้องยิ่งกว่าอันนี้คือค่ะ Nudestix ค่ะสำหรับใครชอบแบบปัดแก้มที่เป็นแบบแท่งๆ ใช้ง่ายพกพาง่าย สีมันตุ่นๆอ่ะเป็นสีที่ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบความตุ่นอ่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยคล้ายๆสีกับเมื่อกี้เลยอ่ะดูดิ
คล้าย
เฮ้ยสีนี้กำลังฮิตในโลกเหรอ
มันเป็นสี cool tone ไงแม่
เฮ้ยแต่มันกำลังฮิตจริงนะสีที่มันออกม่วงพอๆกับที่ตอนนั้นเพิ่งรีวิว Huda หรือ Tarte อะทุกอย่างกำลังมา
cool tone กำลังมาใช่
ม่วง
Nudestix อะค่ะ ตรงนี้ตรงปลายเขาจะถอดออกได้
อ๋อ ว่ะไม่ต้องแปรง
ไม่ต้องคือชีทำแบบเหมาะสมกับการพกพามากอุ้ย
เบาๆยังไม่ได้
ปั๊บ tap tap tap
เห็นไหมแล้วความเงาขึ้นมาเลย
อันเนี้ยไม่ใช่แค่ทาแก้มได้ชีบอกว่าสามารถทาปากได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่ฉันจะชอบแนะนำคนว่าปากกับแก้มควรแยกกัน
เพราะว่า
เดี๋ยวเป็นผื่นความสะอาดกินอะไรมาแล้วมาปากแล้วมาแก้มอุ้ย
คุณหนูชม
บ้านเดียวกันแหละเดี๋ยวแก้มเฮ้ยเพื่อนเป็นเพื่อนมากูโทนสวยไหมเห็นปะแก้มหวานเลยแก้มจมูกหวานเลย
ไป
ไปหนึ่งสองสามปึ๊บประเคนพร้อมกันสาธุคือเขาออก setting spray ทุกแบรนด์ออก setting spray
แต่แต่ละตัว
คำเคลมไม่เหมือนกันจ้ะคำเคลมไม่เหมือนกัน
เราหาข้อมูลมาแล้วว่า setting spray ไหนที่ใช่สำหรับคุณไปเริ่ม
ยายหนูคนแรกบอกเลยว่าล็อก
ของ Tarte
16 ชั่วโมง ไม่มีกลิ่นของหล่อนโดนไหมนะ
สดชื่นไม่มีกลิ่น
Hydrating setting spray hydrate ด้วยเหรอ
เอาง่ายๆว่าเป็นสเปรย์ที่เน้นเติมความชุ่มชื้นแล้วกันคือ fix spray setting makeup มันจะมีหลายหลายแบบไง
transfer proof คือไม่ fade
ไม่ fade ไม่หลุดอยากจะ
waterproof
test ไหมล่ะ
Make me sweat เลยเหรอไม่ได้ไม่รีบคาเฟอีนฮะ
คาเฟอีนทำให้ผิวสดชื่นไงแม่ แบบ boost energy ผิวไง
มี aloe smooth อุ้ยเยอะ
เยอะ
แต่นางเคลมอยู่ที่ข้างป่องเลยอะเลยอะไปลอง
คือ setting spray แต่ละแบรนด์อะมันจะไม่เหมือนกันตรงที่บางอันอะลงไปแล้วทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น บางอันลงไปแล้วทำให้ผิว matte ขึ้น อย่างนี้ต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นอะเวลาจะไปเลือก setting spray อะอ่านข้างกล่องเขาด้วยนิดนึง
เฮ้ยแต่ความรู้สึกอันนี้ก็ดีนะ แต่เป็น hydrate และล็อกด้วยอะอันเนี้ยอ่ะข้ามไปหนึ่งไปแล้วผ่านไปแล้วและคุณหนูมาริโอ
มาริโอก็เติมความชุ่มชื้นเหมือนกัน
แต่ก็บอกตัวอยู่ว่าเป็นเน้นทางความชุ่มชื่นมากกว่าล็อกไม่รู้ว่าในคำเคลมที่เขาบอกอะ
ใช่ ใช่ อันนี้คือเหมือนเป็น feel ว่าเติมความชุ่มชื้นระหว่างวัน แล้วก็ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์
หมดเริ่ม อุ้ย
แต่นี้ละเอียดว่ะ
ใช่นี้ละเอียดกว่าละเอียดกว่าละเอียดกว่านิดนึง
ฉีดแล้วก็ไม่รู้สึกแบบต่างกันขนาดนั้น
มีกลิ่นนิดหน่อย
อ่ะลอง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 
เธออันนี้ละเอียดกว่า มีกลิ่นนิดหน่อยเป็นกลิ่นธรรมชาตินะฉันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่น coconut หรืออะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ยคือทำให้เมคอัพติดทนขึ้นแต่เขาไม่ได้เคลมว่ามัน fix แบบไม่เคลื่อนไม่ไหลนะ
proof อะไรขนาดนั้นเออยายนี่ออกตัวว่า proof กว่า
เออ เออ ก็ไปลองดู
แล้วยายคนสุดท้ายหนู
หนูคนนี้
อานาตาเซียเขามีสองไซส์นะเนี่ยไซส์จิ๋วพกพา
อนาตาเซียต่างจาก 2 อันนี้เพราะเขาเคลมว่าใช้แล้วผิวจะ matte ขึ้นแล้วก็เบลอรูขุมขน
Soft matte long lasting non drying refreshing no setting
ทีนี้ก่อนนะหนึ่งสองสาม
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
แต่อันเนี้ยมีน้ำหอม
ใช่เธอเมื่อกี้หายใจเข้าไปปอดฉ่ำเลย
อันนี้มีน้ำหอม
มีน้ำหอมนิดนึงมีน้ำหอมนิดนึง
ฉันแถมความรู้ให้คุณผู้ชมนิดนึงได้ปะ
อะไร
คืออยากจะพูดsetting spray อ่ะมันมีหลายแบบที่เขาบอกว่าเวลาที่ฉีดแล้วอ่ะมันจะช่วยล็อกเมคอัพให้ไม่เคลื่อนไม่หลุดไม่ไหล อันนั้นน่ะคือให้เธอฉีดเป็นตัวสุดท้าย
จะไม่เติมจะไม่อะไรโอเอแล้ว
แต่ไอ้พวกที่บอกว่าเขาอ่ะไม่ได้ถึงขั้นล็อกเมคอัพให้มันเคลื่อนหรืออะไรเงี้ย
อาจจะแค่ทำให้ผิวมันแป้งกับอะไรสปรวมกัน
อันนั้นอ่ะสามารถฉีดระหว่างแต่งหน้าได้หมายถึงว่าเธอฉีดขั้นตอนหนึ่งเธอฉีดซ้ำเธอฉีดขั้นตอนหนึ่งไม่เป็นไร
ลงแป้งหลังรองพื้นปุ๊บฉีดแล้วก็ค่อยปาดแก้มฉีด
เวลาเลือก setting spray ก็เลือกนิดนึงว่าเราอ่ะอยากได้แบบไหน
สมมติใครบอกตัวว่าเป็นล็อกปุ๊บก็จบท้าย
เพราะว่าถ้าเธอฉีดระหว่างแต่งหน้า มันล็อกไปแล้วอ่ะ
มันอาจจะ
มันอาจจะคราบได้
นิดหน่อยอะไรเออเพราะว่าถ้าแล้วแต่ฉีดเยอะฉีดน้อยแสดงว่าเนี่ยอัดได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยอันนี้อัดได้เรื่อยๆเหมือนกัน
เออแล้วนี่อาจจะเป็นตัวล็อกจบ และสุดท้ายที่น่าพูดถึงแบบคือเวอร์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 อ่ะโหอันนี้คือตอนฟังเลยไม่อาบน้ำเหรอ
อันนี้เขาบอกว่าเป็น dry shampoo ของแบรนด์ K18 เขา test ในอเมริกา โน้ตไว้ว่า test ในอเมริกา เขาเคลมว่าเขาเป็น dry shampoo air wash เหมือนถึงว่าแบบฉีดลงบนผมแล้วเนี่ย ผมเธอจะสะอาดไปอีก 3 วันนึกออกปะไม่ต้องอาบน้ำ
คือฉีดหนึ่งครั้งอยู่3 วันอะคือ
เฮ้ย
อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวแม่
ทำไม
ปกติ dry shampoo อะ
ฉันได้กลิ่นแล้ว
เราอะจะรู้สึกว่า
สเปรย์ปะที่
มันเป็นสเปรย์สเปรย์อันนี้มันรู้สึกน้ำๆว่ะ ให้ลอง
ไม่เดี๋ยวจะ
ลองจะไปไหน ลองแค่นี้
แต่เผื่อจะอยู่ไป3วัน
มันรู้สึกชุ่มชื้นเว้ย
ดีปะ
ไม่ มันรู้สึกชุ่มชื้นกว่า
คือแชมพูปะเนี่ย
แต่หัวเย็นมากนะเว้ย
ความสะอาดแห่งอนาคตก็คือ3วันนับไปเลยแต่วันนี้อนาคตนับเลย
ไม่เธอแต่ว่า
เฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดีว่ะกลิ่น
จากคนที่เคยใช้ dry shampoo มา มันเวลาฉีดอ่ะ มันจะแห้งๆ แล้วบางทีมันจะเป็นขุยขาว
ใช่มัหมืแป้ง
แต่อันเนี้ย feeling เหมือนเป็น
น้ำ
น้ำเว้ย แต่ว่าหัวเย็นเว้ย
ปกติ feel dry shampoo จะดูแบบเอ๊ะเคมีจังเลยอย่างเงี้ย
เออเออ
เอาวันนี้เลิศเลิศ
โอเค จริงๆใน Sephora เขามีของใหม่อีกเยอะนะ ที่เราไม่ได้พูดถึงเพราะว่าแบบบางทีมันเป็น body care hair care อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้ามๆไปบ้างแต่ว่าก็ไปลองดู
ใช่ใช่และที่พูดมานี้เป็นคอลเลกชันที่กำลังจะเป็นแบบต้อนรับเขาเรียกว่า Spring Collection เลยแหละ
ใช่
ของงานเปิดบ้าน Sephora
เออ
บางชิ้นเป็นสิ่งที่มีแค่ only at Sephora เท่านั้นค่ะ
ส่วนใหญ่เลยอะ
เออส่วนใหญ่เลยแหละ จริงๆ มันเป็น only at Sephora หมดแหละ
เออ
หลายแบรนด์มากก็คือไปซื้อได้ที่ Sephora เท่านั้นนะคะ
ใช่ ถ้าใครจะซื้อตัวไหนก็แคปเอาไว้ เพราะว่าบางอันนะเราอาจจะไม่ได้มีลิงก์ให้เพราะเขายังไม่ launch
ใครอยากให้ลองอะไรก็เมนมาได้หรือใครอยากส่งอะไรมาให้เจ้ลองก็ชอบก็จะเมาได้ก็จะจอยฉับอลีสและ
ก็ได้
Pahn Korrawee เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรแค่นี้แหละบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยขอบคุณค่ะ
เย้ เดิมเดิมเดิมบ๊ายบายสวัสดี